ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่
ไม่ได้ใช้ครับผม
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นะคะ ลูกค้าขาอาชีพอิสระ ขายกับข้าวรถพ่วงข้างนะคะ ก็สามารถออกรถที่ร้าน Sun Auto Center ของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อขา
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรคะ
พ่อจำนงครับผม
คุณพ่อจำนง คุณพ่อจำนงทำงานอะไรคะทำไมถึงมาออกรถกระบะแบบนี้ได้
อ๋อขายอาหารตามสั่งครับผม
แล้วขายอาหารตามสั่งนี่ ร้านเป็นแบบไหนคุณพ่อ
เป็นรถพ่วงครับผมพ่วงข้าง
เป็นรถพ่วงข้างนะคะ ลูกค้าขารถพ่วงข้างที่ขายกับข้าว ออกรถกระบะได้นะคะ ลูกค้า แล้วคุณพ่อได้ฟรีดาวน์ไหม
ฟรีดาวน์ครับผม
ฟรีดาวน์แล้วคุณพ่อได้อะไรไปอีกขับฟรีเก้าสิบวันไหมคะ
ได้ครับผม
อ๋อคุณพ่อได้ขับฟรีเก้าสิบวัน แล้วเมื่อกี้หนูเห็นเฮียจิ้มที่แบตเตอรี่เฮียบอกว่าอะไร เปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ด้วยคุ้มไหมคะคุณพ่อ
ครับผม คุ้มครับผม
ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่
ไม่ได้ใช้ครับผม
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นะคะ ลูกค้าขาอาชีพอิสระ ขายกับข้าวรถพ่วงข้างนะคะ ก็สามารถออกรถที่ร้าน Sun Auto Center ของเราได้นะคะ วันนี้เราพอได้พูดคุยหอมปากหอมคอกับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลกับตัวลูกค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ